ดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมารี
มารีวิว
วิวเล่นเกม
เล่นเกมผึ้
ผึ้งน้อยมาเริ่มกันหนูไม่น้องใช้มืออย่า
งน้
น้องอย่าใช้มือสิ น้องฝั่งนั้นก่อนดิ ได้หนึ่ง
นี่ลินหนึ่ง
ห้ามใช้มือนะน้องอย่าโกงเลย เฮ้ยเกือบจะได้เม็ดที่สองแล้วนะคะ เฮ้ย
ให้หนูได้
เฮ้ย
ให้หนูได้หนึ่งลูกแล้ว
สอง
หนูได้ทองแล้ว
เอ้ามันไม่ติด
สองสาม
สอง
สาม
โอ้ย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  สามหนูตามแล้วนะ
สี่
อ้าว สี่แล้วนะ
สี่ ห้า
โอ้ยเอ๊ะได้สี่ห้า
หก
หกแล้ว
เจ็ด
อืมจริงด้วย
เว้ยแปด เอ้ยคิรินใช้มือ
ไม่ไม่ได้ไม่เอาเอาลง
เก้า คิรินเก้า
โอ้ยใครพาน้องไปอยู่ตรงนั้นสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนูไม่นับแล้วนะมันกวนสมาธิ
แปด แปด
อุ้ยได้ฟรี หนูหนูรู้แผนแล้วหนูจะล่าก็ด้วยล่าก็ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่าเอ้ยไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเขามีคนก๊อปปี้ เพราะหนูชอบทำอะไรมีคนก๊อปปี้ตลอด ขนาดเพื่อนที่โรงเรียนหนูจะบอกตอบคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ไปบอกคนอื่นอีก
เก้า
ที่หนูไม่นับอย่านับนะ กลัวสมาธิมันไม่ work เลย
เฮ้ยเฮ้ยขนาดขนาดของเราสิบ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้เลยเฮ้ยเกือบหนึ่งคน
สิบแล้วนะ
ฉันไม่สนใจแพ้หรือชนะ เฮ้ยน้องไปอยู่ฝั่งนู้นกันสิ
เฮ้ยเอ็งแค่ไปอยู่ฝั่ง
เฮ้ยได้ฟรี ขอหน่อยขอสักเม็ดหนึ่ง เฮ้ยได้อีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณ
อย่าขโมยของคนอื่นเลย
เฮ้ยพวกแกมันบิน
อู้แง่มันบิน เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ย
มันดินแล้ว
ที่ทำ ไม่แบ่งอ่ะ ไม่แบ่งกันเลยหนูทำไม่ได้อ่ะของนี้มันหมดแล้วอ่ะ
ใช้มือใช้มือกวาดออกมาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ถือว่าไม่ไม่ไม่นี่อ่าแยกแยกไปขยับขยับแยกแยกไป
ไม่ใช่ใช้มือ
โอ้ยใครมาเห็น ไม่ได้อีก
ที่ลืมฟัง
ไม่ใช้มือค่ะ ไม่ใช้มือ
เฮ้ยอ่ะดี เฮ้ยเฮ้ย